สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูวัวกินกล้วยนะท่านผู้ชม นี่นะครับ แบลบ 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 เฮ้ย เฮ้ยถ้าเองกินได้ถือว่าสุดยอดนะครับ
น้องกับน้อง เลี้ยงคู่กัน
เฮ้ยสงสัยวันนี้จะไม่ได้กินน่ะดูดิท่านผู้ชม เอาเอาอมอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้กล้วยกล้วยกล้วยนี่ก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับนี่นะ เอา แหมรู้สึกว่าจะมีน้ำโหแล้วนะ เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยไม่ได้กินอีกแล้วโอ้โห
กล้วยวิ่ง
อันนี้เฮ้ย แหม เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วปะ เฮ้ยเฮ้ยกัดกัด ไม่ได้นะครับ
เขามาอยู่ด้วย
เฮ้ย
ผู้ชมครับกล้วยวิ่ง
โอ้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม น่าเอ็นดูมาก เอาวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับเอา ช่วยด้วยนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้กล้วยคือเปียกหมดแล้วนะครับ
นอนอยู่บ้าน บางวันก็มา3 วัน 4 วันมา
เฮ้ย โอ้ได้แล้วนะครับ โอ้ได้ปั๊บมันกินคำเดียวหมดเลยอ่ะ
เดินมานี่แล้ว
เอา เอา
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ชวนอยู่ไม่อยู่
เอาเอา
อะไร
โอ้สงสัย3 วันยังกินไม่หมดเลยกล้วยกัน <laughs> กล้วย5-6 ลูกน่าจะใช้เวลากินหลายวันนะจะกินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าวัวแกเองเนี่ย เอา เอา เอาได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่ได้นะครับ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยได้อีกแล้วเป็นจังไดว่ากูมันบอ <laughs> ดูถูกกูเกินเหลือเกินเออได้แล้วได้อีกแล้วโอ้โหถ้าเกิดว่ากล้วยมันนิ่งมันจะได้กินตลอดเลยนะ ดูดิ ถ้าเกิดมันทำให้เบี่ยงไปเบี่ยงมาคงไม่ได้กินอ่ะดูดิ เอา เอา ได้หรือเปล่า เฮ้ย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 ไอ้ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โหจะหมดแล้วว่ะ <laughs> จะหมดแล้วเหลือ4 ลูกท่านผู้ชมเอาใจช่วยนะมาดูจะหมดหรือเปล่าวันนี้ จะถอดใจก่อนหรือเปล่า เอ้ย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  เอ้ยเอา อืม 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 เอา เอาเอ้ยไม่ได้เฮ้ยกล้วยหนีแล้ว เอา เอา เอาโอ้โหสี่ลูกเลยเราจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับดูแล้วตาทางแล้วไม่ได้กินเอ้ยได้แล้วได้อีกแล้ว โอ้ ตกดินเลย เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ติดเปอีก
เดี๋ยว
<laughs> ติดปลาเขียวอีกแม่อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะเจ้าวัว <laughs> เอา เอา เอาได้กินหรือเปล่าโอ้เอา
มันปอกเปลือกด้วยนะ
โอ้ดูดิ
มันกินเปลือกนะสมมีไม่เห็นกินอันนั้นเลย
เหรอ
เออ
มาเอาเปลือกทิ้งเหรอ
มันกินเปลือกมันไม่กินเหมือนไม่กินลูกมันอะ
มันไม่กินกล้วยเหรอกินแต่เปลือกมันเหรอ
ก็น่ะก็เห็นลูกกล้วยมันร่วงอยู่น่ะ
เหรอ
ลองดูดิลูกนั้นมันกินเปล่า
อยากกินแบบนี้
เออกินกิน
กิน
ลำไยมาใครกินไหม
โอ้เหลืออีก3ลูกนะก็น่าจะนานนะท่านผู้ชม
ดูจะซัก
ดูแล้วผมขอเลื่อนหนีก่อนดีกว่า
กินของ
<laughs> เอาอีกแล้ว ยิ่งน้อยยิ่งแต่ ยิ่งเหลือน้อยยิ่งแต่ อันนี้ท่านผู้ชมยิ่งแต่กินยากนะครับเอ้ยไม่ยากดีกว่าง่ายง่าย เอาไป2ลูกเอา เราจะงัวน้อย อีก2ลูกนะครับ
จะได้ไหม
เอา2ลูกแล้ว
อาหมูก็จะมาแล้ว
ได้ไหมใช่แม่เปล่า
อาหมู
โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เอา เอากัดผิด ไอ้ โอ้ เอา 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 เอาได้หรือเปล่าเอา
น้องเล่นไม่สน
นิดเดียวเอา
น้อง
โอ้โห จะลีลาเกินไปซะแล้ว
อันนี้จะยากไหม
เอา โอ้พอแล้ว <laughs> แค่นี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ลองดูตะเหมืองนั่นแม่